ครับ สวัสดีครับ วันนี้พามาชมบ้านอีกหนึ่งหลังนะครับ ก็เริ่มจากแนวรั้วปูนสีแดงเลยนะครับ นี่ครับ บ้านที่จะขายอยู่อยู่ด้านในนี้เลยนะครับผม นี่ครับ เป็นพื้นที่หนึ่งไร่นะครับ สองงานเก้าตารางวานะครับ มีบ้านสองหลังนะครับผม อยู่ตำบลเขาแล้งนะครับ อำเภอเมืองราชบุรีนะครับ จังหวัดราชบุรี ตัวบ้านตรงนี้นะครับ ก็จะมีแนวรั้ว ด้านข้างจะเป็นรั้วลวดหนามนะครับ ติดกับเพื่อนบ้านด้านข้างนี้เลยนะครับ ลึกเข้าไปด้านหลังนะครับ ก็ประมาณสัก เจ็ดสิบแปด เมตรนะครับ ก็จะมีถนนสาธารณะด้านหลังด้วยนะครับ นี่ครับ แนวรั้วลวดหนาม พื้นที่ของเราตรงนี้โล่งๆนะครับ พื้นที่ใช้สอยเยอะมากนะครับ ในแปลงที่ดินของเรา นี่ครับ ส่วนตัวบ้านก็จะเป็นบ้านหลังเล็กและหลังใหญ่นะครับ พื้นที่สุดแนวรั้วสังกะสีด้านข้างนั้นเลยนะครับผม นี่ครับก็เป็นชุมชนหมู่บ้านนะครับ เผื่อท่านใดที่อยาก มีบ้าน อยู่ต่างจังหวัดนะครับ แบบเงียบเรียบง่ายเงียบสงบนะครับ แถวนี้ชาวบ้านก็ทำเป็น กระถางบอนไซนะครับ เป็นกระถางต้นไม้บอนไซ ก็จะเป็นชุมชนนะครับ ที่ผลิตต้นไม้ เป็นไม้ดัดต้นเล็กนะครับผม นี่ครับ บริเวณแถวนี้ก็ นิยม ขายหินขายต้นไม้บอนไซนะครับ ตรงนี้จะเป็นหมู่บ้านตากแดดโคกใหม่นะครับ นี่ครับ ภายในบ้านของเราก็ด้านในนะครับผมก็ เป็นบ้านโครงสร้างดีนะครับ เป็นประตูไม้ ก็เป็นบ้านสมัยเก่านะครับ พื้นที่โครงสร้างก็ดูแน่นหนาถาวรดีนะครับผม นี่ครับ เป็นพื้นที่ที่ดินตรงนี้นะครับ ก็จะมีบ่อน้ำอยู่หนึ่งบ่อนะครับ ตรงด้านนี้เลยนะครับผม ก็เป็นบ่อน้ำประมาณสัก หนึ่งงานกว่าๆได้นะครับ นี่ครับ ก็จะมีต้นสักใหญ่อยู่สี่ต้นด้วยนะครับ เป็นต้นสักที่ ขนาดใหญ่พอสมควรแล้วนะครับ ปลูกก็หลายปีอยู่นะครับผมนี่ พื้นที่ของเราตรงบ่อนี้ถ้าเกิดมีการ ตกแต่งขอบบ่อให้สวยงามก็จะดู ร่มเย็นดีนะครับ สามารถทำเป็น ศาลายื่นเข้าไปในบ่อน้ำก็จะดูสวยงามมากครับ นี่ครับ โรงเรือนตรงนี้จะเป็นที่จอดรถนะครับ ภายในรอบๆบ้านก็จะเป็นปลูกต้นไม้ผลไม้มีมะม่วงนะครับ มะม่วง ก็หลายต้นอยู่นะครับ มะม่วงของเรา แล้วก็จะมีไผ่นะครับ มีมะพร้าว ส่วนทางด้านนี้นะครับ สามารถทำทางเข้าไปทาง ถนนอีกด้านหนึ่งได้ด้วยนะครับผม มีแนวรั้วก็จะรกนะครับ ก็เลยไม่ได้เดินพาเข้าไปดูนะครับ นี่ครับ ด้านข้างก็จะเป็นรั้วสังกะสีแบบ แบบชาวบ้านชาวบ้านนะครับ เผื่อท่านใดที่อยากมาซื้อมาทำใหม่ตกแต่งทาสี ล้อมรั้วใหม่นะครับ ก็จะได้ดูดีสวยงามยิ่งขึ้นนะครับ นี่ครับ เป็นโครงสร้างประตูหน้าต่างก็จะเป็นไม้แบบสมัยเก่านะครับ แข็งแรงทนทานถาวรดีนะครับผม นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนปลูกต้นไม้เล็กๆไว้รอบบ้านนะครับ เดี๋ยวเราพาไปชมนะครับ บ้านตรงนี้นะครับ เราขอเสนอขายอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่น บาทนะครับ บนเนื้อที่ หนึ่งไร่ สองงาน เก้า ตารางวาเลยนะครับผม เป็นเขตอำเภอเมืองนะครับ วิ่งเข้าตัวเมืองราชบุรีประมาณ สิบเอ็ด กิโลนะครับ ห่างจากถนนหลักประมาณสัก สี่ห้าร้อย เมตรนะครับ นี่ครับ ภายในบ้านของเรานะครับ ผมก็เป็นพื้นที่ด้านหน้าโล่งๆนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนใหญ่นะครับผม ก็ต้องมาตกแต่งทาสีใหม่ก็จะดูดีนะครับผม นี่ครับ ประตูก็จะมีหน้าต่างก็จะมีเหล็กดัดไว้เรียบร้อยนะครับ บ้านตรงนี้นะครับ เจ้าของเก่าก็ยังอยู่นะครับ พอดีแกย้ายไปอยู่เมืองกาญนะครับ ทางเราก็เลยส่งต่อให้กับท่านใดที่อยากได้บ้านนะครับ ก็แนะนำหลังนี้เลยนะครับ มีสองหลังพื้นที่เยอะๆเลยนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องนั่งดูทีวีนะครับ ดูทีวี ต้องมาจัดตกแต่งใหม่จะดูใหม่สวยงามมากครับ นี่ครับ ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำในบ้านหลังใหญ่นะครับ ก็เป็นบ้านก็นานแล้วนะครับผม บ้านหลังนี้ นี่ครับ เป็นห้องน้ำ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นอีกห้องนอนหนึ่งนะครับ นี่ครับ เป็นห้องนอนอีกห้องนอนใหม่ สีชมพูเลยนะครับ ทาสีใหม่นะครับ ก็ถ้าจะให้ดีก็ตกแต่งทาสีใหม่ทั้งหลังก็จะดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ พื้นที่ครัวนะครับ ก็จะเป็นครัวข้างบ้านนะครับ เป็นครัวนอกบ้านแบบสมัยเก่านะครับ นี่ครับ ก็เราก็พาชมโดยคร่าวๆก่อนนะครับผม นี่ครับ เป็นครัวนอกบ้านแล้วก็จะมีห้องน้ำนอกบ้านนะครับ นี่ครับ เป็นครัวนอกบ้านโล่งๆนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ บ้านพร้อมที่ดินสองหลังเลยนะครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปดูบ้านหลังเล็กนะครับ ก็จะมีประตูเหล็ก นี่ครับ ตรงนี้จะเป็นบ้านหลังเล็กอีกหนึ่งหลังนะครับ เผื่อท่านใดที่มีครอบครัวลูกหลานหลายคนนะครับ นี่ครับ ตรงนี้จะเป็นห้องนอนนะครับ ห้องนอนอีกหนึ่งห้องนะครับผม ก็จะ มาติดตั้ง ตกแต่งใหม่นะครับ ก็จะดู สวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ ท่านใดสนใจก็โทรติดต่อเรามาได้นะครับ ที่ ศูนย์ แปด แปด นะครับ สี่ ห้า สอง ครับ หนึ่ง เจ็ด หก แปด กับผมเพชรปัญญานะครับผมนี่ครับจะออกข้างบ้านก็จะมี สวนสนามหญ้าเขียวๆเลยนะครับผม ท่านใดสนใจก็ติดต่อกันมาได้นะครับผม สวัสดีครับ